ชั้น 2 ของศูนย์การค้าสยามทาคาชิมายะ อุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยในหัวมิตรนครนะครับ คุณสุเมธซื่อสัตย์วงกฎต้องขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ ซาร่า แอนตาซินเยล แอนตาซินชนิดเม็ด ไดฟิลีน เบนด้า500 ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ดีออกไซด์ขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระพุชงนะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอด แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีครับ คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์โตโยต้าเคมอเตอร์ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ โอ้ยใจหายเลยคุณออส
ตามกันต่อนะครับครบยกหรือไม่ครบยกครับเพราะว่าก้องพยัคฆ์นี่เน้นกำปั้นเลยครับแต่ว่ากว่าจะเข้าไปถึงตัวนี่ต้องเสียเปรียบมาเสียเปรียบอาวุธก่อนนะครับสั้นกว่าต้องขยันสืบเท้าครับเพชรอนุวัฒน์วันนี้มาใช้ฝีมือนี่มีลูกถีบไม่อยากจะอยู่ใกล้ครับสมิง
อ้าวนี่เลยครับน้ำเงินก้องพยัคฆ์ต้องติดตลอดเอ้าซ้ายสู่เอ้าแม่โดนกระตุกเสือล้มอีกเอ้าเพชรอนุวัฒน์นะครับแม่ยาวรูปร่างดีเหลือเกินเอ้าแข้งขายาวดีนะครับเอ้าก้องพยัคฆ์แม่แกสาวเลยเอ้าโอ้ยนี่ นั่นแหละเรียกว่าชกตามแรงเชียร์ว่างั้นเนี่ยสั้นกว่าเตี้ยกว่านี่แฟนเชียร์เอ้าฝ่ายแดงเพชรอนุวัฒน์นะครับแม่โครงสร้างดีเหลือเกินเอ้าโอ้โห ถีบลูกนี้ถีบคล้ายเชนน้อยส.สิริพันธ์เลยอ่ะนี่ ถีบตีนหลังนะครับจับเอ้าเทกระจาดอีกทีนึง
จะไปยั่วต่อมโมโหรุ่นพี่หรือเปล่าครับ นี่ครับ โอ้โห หลอกเขี่ยล่างแล้วขึ้นบนแต่ว่าก้องพยัคฆ์ไม่สนครับโอ้โหฟันล่างเข้าไป ดูครับ ลำตัวลำตัวลำตัวนี่ครับ ไม่ใช่ว่าจะตีง่ายๆนะคุณฮอต
โอ้คู่นี้นี่ดูเดือดเร้าใจเลยนะครับเพชรอนุวัฒน์เนี่ยได้เหลี่ยมหักนะครับแต่ว่าก้องพยัคฆ์นี่ก็ออกแต่แล้วนี่ครับซ้ายเกี่ยวได้เทล้มไหมเกือบจะล้มแค่เสียหลักเล็กน้อยครับ
ชักไม่ล้มแล้วอ่ะชักไม่ล้มแล้วอ่ะเอ้า ฝ่ายแดงเพชรอนุวัฒน์เอาก้องพยัคฆ์ซ้ายไปเตะตามเฮเตะตามเฮ เอ้าย่องย่องติดเชือกแล้ว เอาซ้ายไปดิ้นไปเอาขวามาเพชรอนุวัฒน์โอ้โหมันต้องอย่างนั้น
นี่แหละครับมวยมันสนั่นเมืองครับทุกวันอังคารเรามีนัดกันครับ ขยับซ้ายโอ้โหแกลากซ้ายมาจากชัยภูมิเลย ดูครับโอ้โหทันกันจริงๆครับคู่นี้
ออกกันเต็มเหยียดเลยนะครับยก3ครับเหลืออีก30วิยังไล่ต้อน แข้งขวาไปเพชรอนุวัฒน์นี่แหม่ก็มีดีดมาเลือกมาโดนท้องโอ้พอโดนเป้าใหญ่แล้วเสียงเชียร์นี่ดังเป็นพิเศษครับ
แม่มวยตี้มวยสั้นมันต้องอย่างนั้นนี่เลยครับฝ่ายแดงเพชรอนุวัฒน์นะครับน้ำเงินก้องพยัคฆ์โอ้โหนี่แหละมวยมันสนั่นเมืองมันอย่างนี้นี่ หนุ่มโบ๊ทณัฐเดชนี่จัดให้แฟนได้ลุ้นกันตลอดเลยนี่ดูตีอย่างนี้นี่แหละสั้นกว่าต้องตี โอ้โห มันพยัคฆ์
โอ้โหนี่ครับถูกอกถูกใจแฟนๆเหลือเกินเอาหมดยกก่อนครับหมดยกพักความมันแป๊บเดียวครับ มีรางวัลมาให้เตะก้านคอศอกกลับเข่าลอย 10,000 บาทจระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทแล้วถ้ามีแผลแตกเข็มละ500 บาทครับขอบคุณแอนตาซินพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์ครับผู้รักศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาแต่ดั้งเดิมขอขอบพระคุณครับยก4มาสุดมันเลยครับ
เจอหักเททิ้งไปอีกแล้วนะครับล้มบ่อยไปหน่อยนะครับก้องพยัคฆ์แต่ว่าอาวุธแกก็ยังน่ากลัวครับยกนี้ยก4ครับเพชรอนุวัฒน์มาโอ้ยหมัดมาโดนยังไม่เต็มอ้าวนายตีบิดมาแต่นี่แหละครับจังหวะก่อนจากครับเพชรอนุวัฒน์ทำได้ครับ
อ้าวดูดีเลยนะครับไฟแดงเพชรอนุวัฒน์น้ำเงินก้องพายัคฆ์แม่ดูทั้งเมืองนะครับอุทัยทัพอาสาชูชีพตรีโภคาสมพรแก้วรัศมีโชติขาดไม่ได้นะครับทูฟยูมวยมันนี่มวยมันสนั่นเมืองนะครับให้แฟนได้ลุ้นกันอย่างนี้เลยทีเดียวคู่มวยนี่เสียโบ๊ทนะครับออกคู่มวยมาไม่ต้องห่วงแฟนชื่นชอบตอนเอาย่องไปซ้ายไปซ้ายไปติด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 หมัดไปต่อยแล้วเอ้าแม่แกเข้าใจเตะนะครับเพชรอนุวัฒน์
ดูครับมาเกมเดือดเกมเดือดรองคู่เอกโอ้โห มากล้ามากครับเพชรวัฒน์รับแล้วเททิ้งเลยนี่ครับไม่สนไม่สนรุ่นพี่ติดเข้าไปติดเข้าไปโอ้โหแต่เพชรวัฒน์มาตีแล้วก็ตีสวยครับฝ่ายแดง
ใกล้เชือกกรรมการแยกออกมาสับมือชกต่อครับผ่านไปครึ่งทางยก4นี่ครับมาเหลี่ยมหักของเพชรอนุวัฒน์วันนี้ร้ายกาจจริงๆครับ
โอ้โหแค่ ท่าเมื่อกี้นี่ท่าช้างฉีกไม้นี่ครับเอ้าโอ้โหดูดิโอ้เอาตีไปมีเฮมีเฮมีเฮตีไปแทงไปแทงไปเอาแทงได้แทงไปนี่เลยครับน้ำเงินก้องพยัคฆ์ฝ่ายแดงเพชรอนุวัฒน์เอ้า ท่านรองเฮเฮเฮอีกเฮอีกย่องไปย่องไปก้องพยัคฆ์ สั้นกว่าเอาเตะเอ้าไม่ล้มแล้วโอ้โห หัวเราะไปนอกเชือกไปแจ้งความแล้วไปแจ้งความแล้ว
อ้าวนี่ครับมาเฮฮาวุ่นวายเลยครับในเวทีโอ้โหดูครับมาก้องพยัคฆ์ดู บวกโอ้ยมาโอ้แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
โอ้น้ำกระจายเลยครับเอาละครับอีก50วิปลายยก4ในมาแต่ว่ามันใกล้เชือกครับกรรมการธงชัยทองเสวกงัดทั้งคู่ดึงมาสู้ต่อครับโค้งสุดท้ายปลายยก4น่าสนใจครับ
โอ้โหต่อยอะไรกันอย่างนี้นี่เครื่องกันมาแรมปีหรือยังไงเอ้าไล่ไล่ไล่แล้วก้องพยัคฆ์ไล่ไปไล่ไปเมาเอ้าเพชรอนุวัฒน์ติดเชือกติดเชือกปลายยกโอ้ยอะไรเนี่ยนี่เลยครับมันอย่างนี้แหละมวยมันสนั่นเมืองมันต้องมันอย่างนี้
โอ้โหทำท่าจะชิงดำอีกคู่หนึ่งอีกแล้วครับโอ้โหสุดๆจริงๆครับมวยมันสนั่นเมืองมาวิ่งเข้าใส่เลยครับก้องพยัคฆ์ดูโอ้โห นี่ครับโอ้โหหวาดเสียวหวาดเสียวหวาดเสียวครับอยู่ในช่วงปลายยกแล้วคุณน็อตยก4
บีบหัวใจทุกวินาทีเลยครับ นี่แหละครับมวยมันสนั่นเมืองซ้ายคืนด้วยขวาไปครับเพชรอนุวัฒน์ก็ไม่ยอมให้กินฟรีครับขยหาช่องมาหมดยก4พักแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันอัน5ครับ
อินเจเจครับแล้วก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีโตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียรสมภพลุ่งโลด 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
ตามกันต่อนะครับ3นาทีสุดท้ายครับคู่รองจะออกหน้าไหนน่าสนใจนะครับเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมเมืองเกงสีแดงกับก้องพยัคฆ์พอหลักบุญพยายามจะตัดเวทีให้แคบเดินบุกเหมือนเดิมครับก้องพยัคฆ์ส่วนเพชรอนุวัฒน์วันนี้มาเล่นจังหวะ2ครับ
เอาซ้ายซ้ายไปซ้ายไป นายแกก็ขวางขวางไม่ยอมให้ตีง่ายๆเฮไม่เลิกยังมีลุ้นตลอดฝ่ายแดงเพชรอนุวัฒน์น้ำเงินก้องพยัคฆ์โอ้โหนี่วิ่งซ้าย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 ปังเข้าไปปังเข้าไปเอ้านายแหมขยันจริงๆนะครับแหมเตี้ยต้องขยันเตี้ยต้องขย่งด้วยเอาเตี้ยกว่าสั้นกว่าต้องขย่งต้องขยันด้วยนะครับ
นี่ครับเขาบอกน้ำเงินชกเหมือนยกที่แล้วก็โอเคเลยครับ ตอนนี้ โอ้โหเพชรอนุวัฒน์ <laughs> ระบบป้องกันตัวนี่รัดกุมขึ้นครับยกนี้ แต่ว่ามายังพยายามอยู่ครับก้องพยัคฆ์ มาเป้าใหญ่เป้าใหญ่ด้วยเอานี่ครับวิ่งเข้าใส่เลยครับ นี่ครับลำตัวลำตัวลำตัว รวบไว้ก่อนครับรวบไว้ก่อน
โอ้โหอ่ะเหลืออีก1นาทีกับอีก30วินะครับ พยายามจะเร่งเต็มที่เหมือนกันนะครับก้องพยัคฆ์โอ้แต่ว่าเพชรอนุวัฒน์วันนี้แกจุกจิกแล้วก็ใช้ฝีมือแม่รูปร่างน่าจะเดินกระซวกเข่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยจุกจิกเอาโดนหมัดว่าพอโดนหมัดแล้วครับมีเสียงเฮตลอดครับ
โอ้โห ยังนึกไม่ออกนะครับเอาไฟแดงนะครับเพชรอนุวัฒน์น้ำเงินก้องพยัคฆ์ เอาไล่ไล่อีกมีหน้าที่ไล่ไล่ไปอย่าหยุดสิอย่าหยุดอย่าหยุดต่อยไปต่อยได้ต่อยไปเอาแม่เพชรอนุวัฒน์นี่แข้งขาก็ยาวเหลือเกินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนก็เกาะบนตลอดนะครับ โอ้ยนี่เลยครับเอา ตั้งรับไว้อีกกาดไม่ตกแล้วนะครับเพชรอนุวัฒน์เอาต่อยมา ต่อยอย่าสุดอย่าล้มนะนี่อย่าสุดอ่ะแม่แกก็ตีไปเรื่อยนะครับตีเบาตีหนักแกก็ ตีไปตลอดนะ
นี่ครับมาอีก40กว่าวิมาเปิดก๊อกสุดท้ายแล้วครับ นี่ครับก้องพยัคฆ์ลำตัว โอ้โหแต่ว่าดูมาสเต็ปเท้ายังดีอยู่ครับเพชรอนุวัฒน์ ติดเชือกกรรมการธงชัยแก่แยกมาก่อน
นับถอยหลังนะครับอีก30วิครับนี่เป็นคู่รองนะครับแล้วก็จบคู่นี้ห้ามพลาดเลยครับใครมีญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูงที่ชื่นชอบกีฬามวยครับฝากทักไลน์ไปบอกหน่อยครับว่าคู่ต่อไปเป็นบุญหลงของศูนย์ภูรีสอร์ทกับเจริญสุขสจ.โต้งปราจีนครับ123ปอนด์ถือว่าเป็นคู่เดือดประจำวันแล้วก็เป็นคู่ไฮไลท์ที่ทุกคนต้องดูคู่ต่อไปครับ
นี่แหละครับพลาดไม่ได้คู่ต่อไปนะครับคู่เอกด้วยมาดูคู่นี้นะครับ เพชรอนุวัฒน์นี่ บอกว่าไม่ต้องเข้ามาแล้วนะครับ ก้องพยัคฆ์ไม่ต้องเข้ามาแล้วนะเพราะว่าเข้ามาก็ต่อยไม่ถึงหมดยกสุดท้ายนะครับ รอสักครู่เดียวเดี๋ยว ดูคะแนนเรียบร้อยก่อนนะครับ ฝ่ายแดงก็คือเพชรอนุวัฒน์น้ำเงินก้องพยัคฆ์ แต่ว่าถือว่า เตี้ยกว่าเขาจริงนะครับแต่ว่าต่อยได้ให้แฟนได้ลุ้นได้เฮตลอดเลยทีเดียว กรรมการก็ชูมือให้ไฟแดงนะครับเพชรอนุวัฒน์นะครับนอนุวัฒน์ยิมชนะคะแนนก้องพยัคฆ์พอหลักบุญไปนะครับนี่แหละรูปร่างดีเหลือเกินน้ำหนักแค่